สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายนะคะของน้องนะคะที่ได้อยู่ บ้านนะคะกับ แม่เนาะ นี่นะคะ ทุกคนก็มารอส่งน้องๆนะทุกคน โอ้ นี่เพื่อนๆนะคะ พี่ๆก็มาช่วยงาน โอ้ เป็นการเป็นงานมากทุกคน แต่ละเย็นนะสูหนาวพร้อมแล้ว วันนี้หนาวมากทุกคน อ๋อนะเคยใหญ่นะคะ แฟนแม่สุดาก็จะไปโยนไข่นะทุกคน เนี่ยเคยก็จะมาเลือกที่อยู่ให้น้อง ก็มีข้าว หนึ่งปั้นนะ แล้วก็ไข่หนึ่งลูก ไข่ต้มหรือไข่ดิบ ไข่ดิบ อ๋อ ไข่ดิบ แล้วก็มีเทียนคู่หนึ่ง ดอกไม้คู่หนึ่ง
ไปไป
อ่ะไปะ
พาผมไม่เอา
เอ้าลืมเอาพาบ่ โอ้ นะก็ เป็นความเชื่อของ ชาวบ้านของเรานะ ก่อนที่ จะ นำ น้องเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็ต้องมาเลือกที่
อันที่จุ่มเขาถึงย้อนนะผมชอบสุด ตั้งหลายจุ่มเลยนะ
เขาเท่ากัน จะโดนแล้วคนนี้ เสียอยู่ทางพี่ล่ะ
ฮะ
ลงม้วนอยู่ใส่ นึกว่าออกที่
อ้าว
โยนไปลงเบิ้ง
ที่ทาง ทางเออ
นี่ก็จะหาเลือกจุดตรงที่ โอ้ย ญาตินะคะ เคยอยู่ ขอโทษเด้อขอโทษเด้อลูกหลาน เอามากอะ ไม่ได้ลบหลู่ได้
จักจุ่ม ลอง ซื้อบ้างหรือพอสิละจุ่มฉันก็ลงซื้อบ้างนี่บ่
ปลาคกทั้งนั้นเลยเนาะนี่
ฮะ
นี่นะคกที่
เดี๋ยวนี้เรานี่นะ
จะเอิง
โอ้แต่เขามาเป็นป่าเนาะ เออมันเป็นป่าก่อวานอยู่ข้างใน
ตะกี้มันไม่ได้เปลี่ยนเท่านี้เนาะ
ไม่ได้อยู่นะคุณไม่อยู่อยู่พี่ละพี่
มันบ่ได้แปลน
ที่ว่าตอนนี้ละนี่
ต้องแค่แถวนี้แหล้วเนาะ
แค่นี้ละนี่แต้มรู้
อ่ะลองโยนดูสิ
ลองดูอีสายนั่นถือนั่นน่ะ
แว่น อีซ้าย
ใช้ข้างซ้ายเคลี้ยง
แล้วการ ข้าสันนิษฐานเนาะ ใช่รูปเป็นบ่
เยอะมากเยอะดิ
นี่ไข่ดิบนะคะที่ใช้เคลี้ยง
นี่ว่าพูดจากบ้านจุ่มมัน
ก็จะเน้นให้เขยนะคะมา
ทางใต้เนาะ
ทำการหาเลือก
ทางนี้แล้วทางซ้ายนะ
ที่
ข้าวหอมเอ้ยพอด่ามาหาบ้านหาซองให้อยู่ให้หลังก็เลิกขันจะอยากโยมหมองไรให้ไข่แตกแล้วขัน
มา มานี่บ้างนี่
ให้ไข่แตกเรื่องละขันหมองไรเจ้าบ่โยบ่ต้องให้แตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ โทรศัพท์เจ้าข้างมันว่า
หมองไรเจ้าสิโยหมองไรให้
โทรศัพท์ข้าง
กดบ่ได้
โอ้ ต่อยหอมอยู่เรื่องหอม
อ่ะหอมเอ้ย
บ้านเขาเอาเข้าพร้อม
เสื้อกับข้าว
ไว้ เออ แบนแห้งๆรถแบนสายแห้งรถอยู่สิเด้อ อ่าหันหน้า กักไว้ แย่สิเด้อ
เอาจุดมันล็อกหรือเอาจุดพี่
ตัวมันลงมาแล้วเฮ้ย
นี่จุดล่องนี่จุดล่อง
จุดลงก็หัน
ลงนี่แล้วนี่
นี่
นี่ตัวมันลงนี่ เด่นพุ่นบอกเด่นพุ่นบอก
เด็ด
เออ
เออมันกระโดดนะมาพี่กาบไข่น่ะ
นี่บอกใครนะบอกเออนี่ฟังนี่
เออมันตก
นี่ไข่
แตะที่แรกนะมันหัน
นี่มองมันตก
บอก เอานี่เอานี่เอานี่นี่อันนี้นี่นี่
อันนี้
มันดินก็แข็งเนาะแล้วมีล้มบ่ เออลงได้แล้ว
ถุงนี้ไป เอาถุงนะ นี่ไปนี่นี่
ขอบคุณหลายครับ นี่ละมองโลกการสิมาอยู่ครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับหมองลูกหลานสิอยู่
ได้เสียมาทางมาทางนี่ละ หากับเนี่ยมา
อันนั่นแหละถือผ้ามาบ่
ตอนแล้วผมมาตะวัดมันนี้
เฮ้ย
ใจอยู่บนอยู่
นี่
นะเขาบ้าผู้เมื่อก็เขามาเอามา เห็นมีแม่นมองเขาแท้ๆนะไม่มีแตะได้เนาะ
มันไม่แต่
โอ้ถ้าไม่ใช่ที่จริงๆไม่แตกนะทุกคน
แบ้นปากนะที่บ้านนะ
โอ้
ร้อยร้อยพุ่นไปหาบนหา
เอ
แบ้นไปหน้าแบ้นขึ้นหลังแบ้นไปมา
อ บอก
ไปหน้าพุ่น
เออ มีแม่นที่ของเขามีอยู่
เขา
นี่ก็มาเตรียมสถานที่รอ
จากที่เราซุ่มเขาเว้นหันละ
เนี่ยว่ามีน
ยัง
เอาเงินนั้นล่ะ
นี่ ตรง เซ็ตทิชชู่นะเอาไปไว้อยู่ขอไพ่เป็นหก เวลาเขาจะใช้นี่มันไม่เขาว่าเขาถือไปเวทไปสวดไป
เป็นเสือเนาะ เสือและแก้วน้ำนะคะมาเตรียม ให้พระเพิ่นนั่งเนาะ ตรงที่เพิ่นจะสวดนะคะ ทำพิธีก่อนที่จะ ส่งดวงวิญญาณน้องขึ้นสวรรค์
ได้แล้วเอาไปดูคนอีก กระโจมตัวก็ลือเพื่ออยู่บอกว่าเขาออกมาเนี่ยนะเจ้าภาพเขาออกมาเนี่ยกับลูกนะเอามาสามตัวแล้ว ต่อไปเอาก็มาเสือเหมาต่อไปมันจักแล้วเอามาเสือมันจะโจมตัวสามตัวก็พอแล้วเอาไปร่วน ว่างผ้าไก่ไปนี่
สองตัว
สักสองตัว
พ่อไปเนาะ
ครับมันเหลืออยู่แล้วละนี่ที่มาด้วย คือพวกเขาไม่ได้เอามานะ
เอาไปเอาไว้นี่คือนี่ ว่างหัน
ว่างมันเจอนะครับ
ว่ามัน
นาครับมันรถนั่นแหละมาได้
เอามา
มัน
บอกมาหัวขันน่ะ
บอกมา
สองสอง
เอาสามหรือเอาสองจะก็ได้คนก็ได้